ถึง เนื้อหาลำดับถัดมาก็คือเรื่องของ array นะครับ นะครับ ในหัวข้อวันนี้อยู่เนี่ยนะครับในในที่ที่ผมจะสอนเนี่ย บทที่ สี่ และก็บทที่ ห้า เนี่ยเรายังเขียนในลักษณะที่เป็น single program อยู่ยังไม่ได้มีการแบ่งเป็นฟังก์ชัน นะครับโอเคนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่เราทำไม ซึ่งเนื้อหานี้นักศึกษาเรียนกับอาจารย์สุภาชัยแล้วเนาะใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเรามองในมุมของภาษาโปรแกรม นะครับอ่ะบทนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง array นะครับทีนี้นักศึกษาก็ต้องดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ array นะครับ สมมุติว่าโจทย์ของบินอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าให้นักศึกษาเขียนโปรแกรม อ่านคะแนนจากแป้นพิมพ์จำนวนห้า ห้าค่านะครับ และก็เอามาเฉลี่ยนะครับ วิธีการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นของเราทำไงครับ เราก็สร้างตัวแปรทำไมครับ ห้าตัว โอเคไหมครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง read ห้าบรรทัด นะแต่ละบรรทัดก็ แทนเอ่อแต่ละบรรทัดก็ของแต่ละหนึ่งตัวแปรใช่ไหมครับนะ พอ read เสร็จปุ๊บ แล้วคุณก็ทำไมครับ เอาคะแนนมาทำไม มาบวกกัน แล้วก็มาหารด้วยเท่าไหร่ หารด้วยห้าโอเคไหมครับ อันนี้ทันนะครับ อันนี้ก็คือเรา อันนี้ใช้ loop ไหม ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขียนแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าจำนวน Data ของเรามันทำไมครับ ไม่เยอะใช่ไหมครับ อ่ะแต่นี้ถ้าเกิดผมเปลี่ยนใหม่ นะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับผมบอกว่า เอ่อให้นักศึกษาเขียนโปรแกรมรับข้อมูลมา จากห้าเปลี่ยนเป็นร้อย วิธีการแก้ปัญหาง่ายสุดคุณก็ ร้อยตัวแปรเนาะอ่าแล้วคุณก็ read ร้อยบรรทัดนะ แล้วก็เอาสกอร์หนึ่งถึง ร้อยมาบวกกันแล้วก็หารด้วยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งมันไม่เป็น best practice ใช่ไหมครับ มันไม่เป็น best practice best practice ทีนี้วิธีการแก้ปัญหานี้คือเราเราทำยังไงครับ เราก็เปลี่ยนโปรแกรมของเราเนื่องจากอันนี้มันเป็นกิจมันเป็นโปรแกรมที่มีกิจกรรมซ้ำใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของการอะไร การอ่านข้อมูลใช่ไหมครับ ซึ่งขณะคุณอ่านข้อมูลคุณก็สามารถที่จะทำอะไรได้ครับ หาผลบวกสะสมได้ โอเคไหมครับ หาผลบวกสะสมได้ นะครับไหมครับ เพราะฉะนั้น flow ของโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะ convert มาให้เป็นลักษณะนี้ได้ทันนะครับ ก็คือ ใช่ไหมครับ มีตัวแปรเพียงแค่ตัวแปรเดียว โอเคไหมครับนะแล้วก็ทำไมครับทำ loop เรา read ทั้งหมดกี่ครั้ง หนึ่งร้อย ครั้งเราก็ใช้คำสั่ง for โอเคไหมครับ แล้วก็ทำไมครับ ใน for รอบแรกก็ read ข้อมูลมาหนึ่งตัว ใช่ไหมครับ for รอบที่สองก็ read ข้อมูลมาตัวที่สองขณะที่เรา read เราทำไมได้ เราทำไมด้วยครับ หาผลบวกสะสม โอเคไหมครับ หาผลบวกสะสมทันนะครับ แล้วเราก็เอามาทำอะไรครับ เอามาหาค่าเฉลี่ยโดยการทำอะไรครับ เอาร้อยมาหาร โอเคไหมครับ อันนี้ก็ดูก็ไม่ได้มีอะไร อันนี้นักศึกษาเขียนโปรแกรมได้อยู่แล้ว ทันนะครับ นะครับ อ่า คราวนี้ถ้าผมเปลี่ยนปัญหาใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนปัญหาใหม่ ให้เขียนโปรแกรม เอาแค่ห้าค่าพอ นะครับ เอาแค่ห้าค่าพอ แล้วก็เอามาหาค่าเฉลี่ยนะครับ พอหาค่าเฉลี่ยเสร็จ คุณก็เอาค่าเฉลี่ยมาหาผลต่างระหว่าง input ที่คุณป้อนเข้ามา โอเคนะครับนะเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะเอาแค่ห้าค่าพอนะครับ โปรแกรมที่คุณเขียนก็จะเป็นลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับ อ่า ก็มีตัวแปรละห้าตัวเพราะมีแค่ห้า value เนาะ แล้วก็ read ห้าครั้ง เอามาทำไม หาผลบวก ใช่ไหมครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ย แล้วก็เอาอะไร เอาสกอร์ที่ read ครั้งแรกมาลบกับค่าเฉลี่ย ก็คือหาผลต่างระหว่างคะแนนที่รับมาตัวแรกกับค่าเฉลี่ย คะแนนตัวที่สองกับค่าเฉลี่ย ทันนะครับนะอันนี้ก็คือลักษณะของโปรแกรมเรา โอเคไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยข้อมูลของคุณเป็น หนึ่งร้อย ตัวทำไงครับ ทำไมครับ คุณก็ต้องเอาโปรแกรม ตัวนี้มาแก้ใช่ไหมอ่าเขียนแบบคนไม่ค่อยรู้อะไรก็เอาโปรแกรมตัวนี้มาแก้ ถูกต้องไหมครับ ถามว่าเราใช้คำสั่ง for ได้ไหมครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมนี้มาแก้ได้ไหม เอาโปรแกรมนี้มาแก้ไขได้ไหมครับ ได้ไหม เข้าใจที่พูดไหมครับอ่าทันนะครับ อันนี้คุณเอาโปรแกรมนี้มาแก้ไขได้ไหม ได้ไหมครับ อย่าลืมนะ โจทย์ของเราเนี่ย พอคุณหาค่าเฉลี่ยเสร็จ คุณต้องเอาค่าเฉลี่ยไปลบกับ input ที่คุณเคยอ่านเข้ามา ถูกต้องไหมครับ ทันไหมครับ ทันนะครับ แสดงว่าถ้าคุณจะเอาโปรแกรมตัวนี้มาแก้ไขเพื่อให้ได้คำตอบทำได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะ input ที่คุณอ่านไปเนี่ย มันอ่านแล้วทำไม มันทิ้งเลย มันโดน overwrite ด้วย input ตัวที่สอง ถูกต้องไหมครับ โดน overwrite ด้วย input ตัวที่สามไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ ทันนะครับ โอเคนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงต้องมาเรียนเรื่อง array โอเคนะครับนะ โอเคนะครับ เพราะว่าใน problem นี้เราคงไม่มานั่งสร้างตัวแปรอะไรครับ เราคงไม่มานั่งสร้างตัวแปร ร้อยตัวเนาะ แล้วก็ read ร้อยครั้ง average แล้วก็เอาสกอร์ลบ average ร้อยบรรทัดเราคงไม่ทำโอเคนะครับคงไม่ทำแบบนี้นะครับอ่ะคราวนี้ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็นำมาสู่การเรียนเรื่องของ array นะครับ โอเคนะครับ ทันนะอันนี้คือการเขียนโปรแกรม แบบที่เราไม่สามารถใช้ for ได้โอเคนะครับ ทันนะนักศึกษาทันนะครับนี่ก็มีคนกลัวนักศึกษาจินตนาการไม่ออกก็มีตัวแปรร้อยตัว read ร้อยบรรทัดหาผลบวกแล้วก็เอามาเทียบกัน ร้อยบรรทัดโอเคนะครับซึ่งมันไม่ practical นะครับไม่ practical นะครับอ่ะ อันนี้เรามาดูเรื่องของ array นะครับ array เนี่ยนะครับเป็นแนวคิด นะครับของการจัดเก็บข้อมูลอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งลักษณะของข้อมูลที่เป็น array เนี่ยนะครับ data ที่เก็บใน array เนี่ยมันจะเป็น list นะครับของตัวแปร array หนึ่งตัวเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับคุณมี list ของตัวแปรหลายๆตัวรวมกันนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับนะครับยกตัวอย่างเช่น ขอดูตัวอย่างนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นการสร้างตัวแปร array ของภาษา Pascal array ตัวนี้คุณมีทั้งหมด ห้า ช่องโอเคไหมครับมีชนิดเป็น real นะครับตอนเวลาคุณประกาศอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ สิ่งที่ระบบมันทำก็คือมันก็จะเสมือนกับคุณสร้างตัวแปรสกอร์ทั้งหมดกี่ตัวครับ ห้าตัว โอเคไหมครับนะเสมือนคุณมีตัวแปรสกอร์ห้าตัวเลยนะครับก็คือสกอร์หนึ่งสกอร์สองสกอร์สามสกอร์สี่แล้วก็สกอร์ห้า โอเคนะครับเสมือน โอเคนะครับเพียงแต่ว่าการ access หรือการเข้าถึงข้อมูลนั้น เราจะไม่ได้ใช้ใช้คำว่าสกอร์หนึ่งสกอร์สองสกอร์สามเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า index ทันนะครับเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า index โอเคไหมครับ ซึ่งมีชนิดเป็น integer โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเขียน s score วงเล็บหนึ่งมันก็เทียบเท่ากับการที่คุณเขียนตัวแปร score หนึ่งโอเคไหมครับ s score วงเล็บสองอันนี้มันก็เทียบเท่ากับตัวแปร สกอร์สอง ทันไหมครับทันนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของความหมายของ array ก็คือการสร้างที่คุณการที่คุณสร้างตัวแปรหนึ่งตัวมันก็ประกอบด้วยอะไร list ของตัวแปรหลาย ๆ ตัวนั่นเอง เพียงแต่ว่าการ access ข้อมูลเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ index โอเคไหมครับ ซึ่งลักษณะของ index บนภาษา Pascal นะครับ บนภาษาผมใช้คำว่าบนภาษา Pascal นะ จะมี data type เป็น integer เท่านั้น โอเคไหมครับ เป็น integer เท่านั้น อันนี้คือข้อกำหนดของเขาเป็นเชิง grammar โอเคนะครับ นักศึกษาทันนะ ทันนะครับอ่าทีนี้ตอนเวลาคุณสร้าง array นะครับ อันนี้คืออันนี้ก็ต้องจำนะครับ ตอนเวลาคุณสร้าง array เนี่ยระบบนะครับ จะไปทำการจัดสรรพื้นที่หน่วยความจำให้กับตัวแปรนะครับ ในที่นี้ก็เสมือนกับจัดพื้นที่หน่วยความจำให้กับตัวแปรสกอร์ห้าตัวใช่ไหมครับ ลักษณะการจัดสรรนะครับ ถ้าคุณดูที่รูป มันจะเป็นพื้นที่ที่ทำไมครับ เรียงต่อเนื่องกัน เข้าใจไหมครับนะนะยกตัวอย่างเช่น score item แรกอยู่ที่ address สิบ กับ สิบเอ็ด สมมุติ integer มีขนาดสองไบต์นะ item ที่ สอง ก็ สิบสอง สิบสาม โอเคไหมครับนะเป็นพื้นที่ที่ทำไมครับ เรียงต่อเนื่องกันทันนะครับ อันนี้เคลียร์นะนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้คำสั่งนะครับนะครับสกอร์อันนี้ช่องที่อะไรช่องที่หนึ่งมี value คืออะไรโดนอันนี้คือการ assign value มีค่าเท่าไหร่ยี่สิบห้าโอเคนะครับนะสกอร์ช่องที่สามใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สกอร์ช่องที่ห้ามีค่าเท่ากับสามสิบสี่อันนี้คือสกอร์ช่องที่หกคืออะไรครับ out of range ก็คือมัน error โอเคไหมครับ มันก็จะ error ทันนะครับใครไม่ทันบอกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างของการสร้างตัวแปร array ที่มีชื่อคำว่าอะไรครับ num โอเคนะครับนะฮะขนาดกี่ช่อง ห้า ช่อง คราวนี้ตอนเวลาคุณสร้างตัวแปรเนี่ย ถามว่าค่าเริ่มต้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คำตอบคือเราไม่รู้เป็นเรื่องของระบบ เข้าใจไหมครับ อันนี้ต้องยึดหลักอันนี้นะครับ แต่เวลาเรา declare ตัวแปรปุ๊บเนี่ย ถามว่าค่าเริ่มต้นของตัวแปรมีเท่าไหร่บอก เราไม่รู้ แล้วแต่ระบบจะกำหนดค่าเริ่มต้นให้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณคุณก็ต้องมากำหนดค่าเริ่มต้นให้เอง โอเคนะครับ ใน Pascal ใช้คำสั่งนี้ก็คือคำสั่งอะไรครับ assignment ก็ assign ไปทีละอะไรครับ ทีละ element โอเคนะครับอ่า โอเคนะครับ นักศึกษาลอง ถ้าใครมีเครื่องคอม อันนี้นักศึกษาดู grammar นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องอันนี้ต้องจำอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมสร้าง array โอเคไหมครับ array ผมมีกี่ตัวครับ สามตัว num มีชนิดเป็นอะไร integer อันนี้ภาษา Pascal ที่คุณใช้งานปัจจุบันเนี่ยเขาอนุญาตให้คุณกำหนดค่าเริ่มต้นได้ โอเคนะครับ ในกรณีที่เป็น array ที่เป็น single variable เนี่ย อันนี้คือค่าเริ่มต้น element แรกมีค่าเท่ากับ สอง สาม ห้าสิบ แล้วก็ สี่ แล้วก็ หนึ่ง โอเคนะครับ อ่า อันนี้ real array กี่ช่อง สาม ช่อง มีค่าเริ่มต้นคือ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โอเคไหมครับ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ในการกำหนดค่าเริ่มต้นได้ โอเคนะครับ ทันนะ โอเคนะครับ อันนี้ frequency มีกี่ช่อง สอง ช่อง มีชนิดเป็น boolean ค่าเริ่มต้นคือ true กับ false โอเคนะครับนะอันนี้อนุญาตให้คุณกำหนดค่าเริ่มต้นแบบนี้ได้นะครับ ในภาษา Pascal ทันนะ โอเคนะครับ อันนี้ต้องจำอย่างเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะทำ อันนี้ทำอะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้การทำ loop เนาะ ใช่ไหมครับ for ตั้งแต่ i จนถึง ห้า ก็ทำทั้งหมดกี่รอบ ห้า รอบ เอาข้อมูลใน index number ช่องที่ i มาโชว์ โอเคไหมครับ อันนี้ก็แสดงเลขอะไร เลขสอง แล้วก็เลขสาม เลขห้าสิบ แล้วก็เลขสี่ แล้วก็เลขหนึ่ง โอเคนะครับ อันนี้ก็เอาข้อมูลของ array real real array เอาข้อมูลของ real array มาโชว์ โอเคไหมครับ ก็จะ display หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดสาม อันนี้เอาข้อมูลของ array ที่ชื่อว่า frequency มาโชว์นะครับ โอเคนะครับ ก็จะแสดงสองค่าก็คืออะไร true กับ false โอเคนะครับ อ่ะลองรันดูครับ เออใครใครไม่มีเครื่องนั่งกับเพื่อนนิดหนึ่งนะนะรบกวนนิดหนึ่งพอดีไม่มี อันนี้พอดีมีความจำเป็นต้องย้ายห้องจริงๆนะครับโอเคนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะ ถ้าใครไม่อยากจำ grammar ตัวนี้ นักศึกษาจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไร num เท่าไหร่ num สองนะ แล้วอะไรอีกครับ เท่ากับ สาม num สาม เท่ากับ ห้าสิบ ตัวที แล้วอะไรครับ num เท่าไหร่ สี่ ใครพิมพ์ได้พิมพ์ไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอ เท่ากับเท่าไหร่ สี่ num ห้าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งเนาะ บรรทัดที่อะไรอ่ะ บรรทัดที่อะไร เอ้า เข้าใจป่ะเนี่ย คือผมไม่ได้แก้มัน
อาจารย์เริ่มต้น n เท่ากับ แล้วก็มี i เท่ากับมีสองตัวครับ
ไม่ไม่คือคือเหมือน editor อ่ะที่พิมพ์อ่ะมัน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ นี่คือโค้ดต้นต้นเนาะ ผมต้องพิมพ์ทีละบรรทัดอ่ะ num หนึ่งใช่ไหม คือมันไปกระทบตัวนู้นเบอร์อะไร สองนะ โอเคป่ะ ทำไม สามสี่ห้าเนาะใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็อะไร ห้าเท่ากับเท่าไหร่ สาม
ไปทำแค่ข้อความตัวใหญ่ตรงนี้ได้ไหม
สาม ห้าสิบแล้วก็อะไรครับ
มันทำ
สี่
มันทำแค่ข้อความตัวใหญ่คนเดียวได้ไหม
แล้วก็หนึ่งโอเคไหม
กดได้ไหม
โอเคนะครับนะก็คือใช้วิธี initial ทีละอะไรครับ กำหนดค่าเริ่มต้นทีละอะไรครับ ทีละตัวนี้ก็ได้ถ้าใครไม่จำ format แรกโอเคนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ไม่อะไรครับ ไม่สะดวกเข้าใจไหมครับมันจะไม่สะดวกใช่ไหมเพราะนักศึกษาต้องมากำหนดทีละ ทีละตัวทีละตัวทีละตัว โอเคนะครับทันนะโอเคนะครับอันนี้คือวิธีการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็วิธีการใช้งาน โอเคนะครับอันนี้คือการใช้งาน โอเคนะครับ อย่าลืมนะอันนี้คือการอะไร access ช่องที่ i โอเคนะครับ ทันนะครับทุกคนทันนะ โอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง โอเคนะครับอ่านักศึกษาลองเอาไปดู โอเคนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ array มีกี่ตัวครับ array อันนี้ array มีกี่ตัว สี่ตัวเนาะ คล้ายๆกัน ค่าเริ่มต้นคือ อันนี้ i ทำหน้าที่เป็นอะไร index ต้องมีชนิดเป็น integer นะครับ อันนี้ช่องที่หนึ่ง อันนี้คือช่องที่อะไร ช่องที่ i ถ้า i เท่ากับสองแปลว่าอันนี้ number ช่องที่อะไร ช่องที่สอง โอเคไหมครับ ทันนะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็คือช่องที่หนึ่ง อันนี้คือสกอร์ช่องที่อะไร i เท่ากับสองก็แปลว่าสกอร์ช่องที่สอง โอเคนะครับ ถ้าเกิดผมเขียนที่ได้นะครับ สกอร์บวกหนึ่ง นักศึกษาลองพิมพ์ตามก็ได้ครับ อันนี้คือสกอร์ช่องที่อะไรครับ อันนี้ก็คือสกอร์ช่องที่สาม โอเคนะครับ การ access ขึ้นอยู่กับค่าของ index ทันนะครับนะในสิ่งที่อยู่ใน index คุณจะใส่เป็น i บวกหนึ่ง i คูณ i อะไรก็ได้ ใส่เป็น expression อะไรได้หมด โอเคไหมครับ ขอให้ผลลัพธ์มันเป็นอะไร integer ทันนะครับ นักศึกษาทันนะ โอเคนะครับ นักศึกษาลองรันดู เห็นนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ของมัน เห็นนะครับ อันนี้อะไรช่องที่สามสิบโอเคนะครับ ทันนะ ใครไม่ทันบอกนะครับ ทันนะครับ โอเคนะ ทีนี้สังเกตดูว่า เราย้อนกลับมาที่ปัญหาของเรา คือปัญหาข้อนี้ ถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับ เอารับสกอร์เข้ามาเนาะ แล้วก็ทำไมครับ หาผลบวก แล้วก็หาค่าเฉลี่ย โอเคไหมครับ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าถ้าเรา problem เนี้ยนะครับ คุณไม่สามารถจะใช้คำสั่ง for ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะตัวแปรสกอร์มันโดนอะไร มันโดน overwrite มันโดนตัวใหม่ มันจะไป overwrite ตัวเก่า ถูกต้องไหมครับ นะ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหานี้ คุณทำไงครับ คุณก็จินตนาการ เดิมเราเขียนอย่างนี้ถูกต้องไหมครับวิธีแก้ปัญหาถูกต้องไหมครับ ทันไหม ก็มีสกอร์ห้าตัวเนาะ ใช่ไหมครับอันนี้คือสกอร์กี่ตัว ร้อยตัวเนาะรับ ร้อยครั้งอย่างนี้โอเคไหมครับนะโอเคนะครับ นักศึกษาดูนี่ก็คือสกอร์ไม่ว่าจะร้อยตัวห้าตัวมีค่าเท่ากันถูกต้องไหมครับนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมเขียนอย่างนี้ได้ไหมครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ array ใช่ไหม ใช่ป่ะ ผมมีปัญหาเรื่องการใช้เมาส์วันนี้นะไอ้คีย์บอร์ด โอ้นะ หนึ่งถึงเท่าไหร่ เขียนนี้ได้ไหม เขียนได้เนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยนจากสกอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ช่องที่หนึ่งได้ไหม เอาปัญหานี้ก่อนนะ เขียนได้นะครับ เขียนได้เนาะ ถูกปะ เอ๊ะถูกไหมครับอันนี้เขียนได้นะ แทนที่เราจะใช้ตัวแปรเดียวๆเราแค่ใช้เป็น array แทนได้ถูกต้องไหมครับอ่า อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ค่อยๆคิดตามนะครับ เขียนอย่างนี้ได้ไหม เขียนได้นะ ได้ใช่ไหมครับ ทันนะครับนะอย่างที่บอก array มันก็เทียบเท่ากับคุณมีตัวแปรกี่ตัว ห้าตัวที่คุณสร้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของการรันก็จะเหมือนเดิม เอ่อ array ตรงคำว่าอะไรครับ off เดี๋ยวมานิดนึง โอเคนะครับอ่านักศึกษา ดูแล้วก็พยายามจินตนาการตามนะครับ โอเคเนาะอ่าทันนะครับนักศึกษาทันนะอ่าใครใครไม่ทันบอกนะครับ อย่างที่บอกดูนะครับดูวิธีคิดนะ ดูนะครับ โอเคไหมครับทันนะ อ่า นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคไหมครับ อ่า อันนี้ย้อนกลับไปดูโปรแกรมเดิมของเราอีกดูนะครับปัญหาของเราคืออะไรครับ ปัญหาข้อนี้คืออะไรครับ หาผลต่างถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ ทันนะครับ ทันนะ นักศึกษาทันนะครับ โฟลว์เดิมของเราคืออะไรครับ เอาที่ห้าช่องพอ คุณเขียนอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเขียนด้วยคำสั่ง for มันคืออะไรครับ ยังไม่ต้อง for นะ เอาแบบปกติก่อนนะนักศึกษา ถ้าคุณเขียนด้วยเลยมันก็เป็นทรงไหนครับ อันนี้มันก็เป็นทรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหม ถูกป่ะ ถูกไหมครับ ทันไหมครับ ดูทีละ step นะ ถูกต้องไหมครับ นะมันก็ จากสกอร์หนึ่งสกอร์สองถึงสกอร์ห้าก็เปลี่ยนไปละ สกอร์ช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามถึงช่องที่ห้า ถูกต้องไหมครับ แต่อย่างที่บอกอันนี้มันเป็นเรื่องของอะไรครับ กิจกรรมซ้ำกัน ถูกต้องไหมครับ เป็นเรื่องของกิจกรรมซ้ำกัน อย่างที่บอก มันก็ให้นึกถึง อะไรครับ การที่คุณจะใช้ for ได้ มันมีตัวแปรเพียงแค่ตัวแปรเดียว ถูกต้องไหมครับ อ่าโอเคไหมครับ มันก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรได้ครับ อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหม อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรแทนครับ เปลี่ยนเป็นอะไรแทน เปลี่ยนเป็นอะไรแทน ก็เปลี่ยนเป็น i แทน โอเคไหมครับ ทันไหมครับ โอเคไหม เราลองรันดู อาจจะต้องเช็คกันมานิดหนึ่งพอดีผมพิมพ์ อ๋อตัวแปรอะไรยังไม่ได้สร้างครับ ตัวแปร diff เนาะ โอเคไหมครับ ทันนะ นักศึกษาลองเอาโปรแกรมไปดู